เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติค่ะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีเป็นต้นไปถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันนะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคนค่ะ คุณทัดดาวทองอิ่ม และดิฉันอรพรรณขันทองคำค่ะ
ค่ะ ก็เจอเจอกันในวันหยุดราชการนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องราวข้อมูลข่าวสารที่เราสองคนหยิบยกนำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ มีหลายเรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เอ่อ เลือกสวชุดใหม่ วันนี้มีรายละเอียดความคืบหน้าเรื่องของช่องทางการมีส่วนร่วมให้ได้มาติดตามข้อมูลของผู้สมัคร รวมไปถึงข่าวสารสำหรับการเลือกสวในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ยังมีประเด็นร้อนๆในเรื่องของการเมืองมาฝากคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
ซึ่งการเมืองก็มีความเคลื่อนไหวกันหลายเรื่องเลยนะคะ ทั้งกรณีที่ทางพรรคประชาธิปัตย์เขาก็มั่นใจนะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะได้จำนวนสสมากกว่าที่โพลที่ก่อนหน้านี้มีการทำโพลออกมา แล้วก็บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะได้จำนวนสสน้อย ก็วันนี้มีในส่วนของหัวหน้าพรรคที่บอกว่ามั่นใจนะคะว่าจะได้จำนวนสสมากกว่าที่โพลระบุ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวของฝ่ายนิติบัญญัติเองก็มีทั้งในเรื่องคืบหน้าการพิจารณาร่างกฎหมายประชามติฉบับของครม.นะคะ ที่ขณะนี้เนี่ยครม.ก็ได้ให้ความเห็นชอบในหลักการ แล้วก็คาดว่าน่าจะไม่เกินปลายปีนี้นะคะ คุณทัดดาวคุณผู้ฟังที่จะได้ทำประชามติค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของปลายปีนี้เอง ภายในปีนี้เองก็มีความมั่นใจว่าจะสามารถประกาศใช้กฎหมายฉบับหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามการพิจารณาจากทางฝ่ายนิติบัญญัติมาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือกฎหมายสมรสเท่าเทียมนั่นเองนะคะ วันนี้มีความเคลื่อนไหวมาฝากกันเป็นการไปสัมภาษณ์ทางด้านของสมาชิกวุฒิสภาก็ออกมาให้ความมั่นใจว่าปีนี้ได้ใช้แน่ๆกฎหมายฉบับนี้นะคะ จะได้มาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ค่ะ
ก่อนจะไปดูเรื่องต่างๆที่พูดกันมานะคะ มาดูเรื่องนี้กันก่อนสำหรับการที่กกต.เผยแพร่ช่องทางการมีส่วนร่วมในการติดตามข้อมูลผู้สมัคร รวมไปถึงข่าวสารการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ก็สามารถติดตามได้ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ตาสับปะรด รวมไปถึงสื่อออนไลน์ต่างๆของกกต.ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นการเผยแพร่นะคะ จากทางเพจ Facebook ของกกต.ที่ได้เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว ระบุถึงช่องทางการติดตามข่าวสารและช่องทางการติดตามข้อมูลผู้สมัคร ซึ่งช่องทางการติดตามข่าวสารก็มีด้วยกัน แปด ช่องทางค่ะ ได้แก่โทรศัพท์สายด่วนที่หมายเลข หนึ่งสี่สี่สี่ เว็บไซต์กกต.นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของแอปพลิเคชัน ไลน์ at อี ซี ที ดอท ไทยแลนด์ แอปพลิเคชัน Smart Vote แอปพลิเคชันตาสับปะรด เพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ช่อง YouTube ที่ อี ซี ที Thailand ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ ที่ อี ซี ที ดอท ไทยแลนด์ นั่นเอง ส่วนช่องทางติดตามข้อมูลข่าวสารผู้สมัครก็สามารถดูประกาศรายชื่อผู้สมัครที่มีการแยกเป็นรายกลุ่มนะคะ ดูได้ที่สำนักงานกกต.ประจำจังหวัด หรือจะเป็นที่ศาลากลางจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ สถานที่เลือก แล้วก็ยังมีในส่วนของแอปพลิเคชัน Smart Vote แล้วก็เว็บไซต์ของกกต.ซึ่งข้อมูลผู้สมัครที่เผยแพร่ก็จะมีหมายเลขประจำตัว ชื่อสกุล อายุอาชีพ วุฒิการศึกษาสูงสุดกลุ่มที่สมัครรับเลือก แล้วก็ข้อมูลแนะนำตัวของผู้สมัครค่ะ ซึ่งประชาชนก็ยังสามารถเข้าไปแจ้งเบาะแสการทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกสวได้ด้วยนะคะ ที่ทางสำนักงานกกต.ประจำจังหวัด ผู้ตรวจการเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่ตำรวจ หากพบเห็นข้อมูลที่เป็นเบาะแสที่เป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนไต่สวนคดี ยังมีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลด้วยนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง หนึ่งล้านบาท ก็ขึ้นอยู่กับความสำคัญของข้อมูลค่ะ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้ก็สามารถ เข้าไปติดตามข้อมูลไปร่วมสังเกตการณ์การเลือกได้อย่างใกล้ชิดนะคะ ตามช่องทางที่กกต.บอกไว้ แล้วก็แม้ว่าประชาชนเองจะไม่มีสิทธิ์ในการเลือกสวโดยตรง แต่ก็ใช้วิธีการนี้ในการร่วมสังเกตการร่วมติดตามการเลือกในครั้งนี้กันอย่างใกล้ชิด และแน่นอนว่าถ้ามีเบาะแสอะไรไม่ชอบมาพากลก็ร้องเรียนแจ้งไปได้ที่กกต.ค่ะ นี่ก็เป็นช่วงแรกที่หยิบยกมาฝากกันนะคะ เรื่องของการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ช่วงหน้าจับกระแสนิติบัญญัติพาไปติดตามความเข้มข้นเรื่องของการบ้านการเมืองกับทางหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาพูดถึงการเลือกตั้งสมัยหน้ามั่นใจว่าจะได้จำนวนสสมากกว่าที่ผลโพลระบุไว้ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ ความคืบหน้าเรื่องแนวทางการทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยติดตามรายละเอียดช่วงหน้ากับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
ติดตามกันต่อกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะ อย่างที่บอกไว้ช่วงนี้มีความเข้มข้นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองมาฝากคุณผู้ฟัง โดยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ก็มั่นใจค่ะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะได้จำนวนสสมากกว่าที่โพลระบุ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าการเป็นพรรคการเมืองต้องพร้อมเป็นทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านค่ะ
ค่ะ โดยนายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ มีการให้สัมภาษณ์ที่อาคารรัฐสภาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงการลงพื้นที่ภาคใต้ของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ประกาศว่าจะหักปากกาเซียนและหักปากกาโพลที่ออกมาระบุก่อนหน้านี้คุณอรพันธ์ผู้ฟังเรื่องข้อมูลคะแนนนิยมของพรรคประชาธิปัตย์ต่อการได้มาของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการเลือกตั้งสสครั้งหน้า ซึ่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าตนเนี่ยยืนยันนะมั่นใจว่าพรรคเนี่ยจะได้จำนวนสสมากกว่าที่โพลออกมาอย่างแน่นอนภายหลังจากที่พรรคได้ไปลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงจังหวัดสงขลามาแล้วก็จะมีการลงพื้นที่ภาคใต้ต่อเนื่องไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดตรังพัทลุงชุมพรและสุราษฎร์ธานีแล้วก็จะไปพื้นที่ภาคกลางไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือรวมไปถึงพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศซึ่งทุกพื้นที่ที่จะลงไปพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็ต้องมั่นใจว่าจะสามารถสู้พรรคการเมืองอื่นๆได้
ค่ะ
ก็พูดเลยว่าจะลงไปทั่วประเทศอย่างแน่นอนนะคะสำหรับการลงพื้นที่ของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
อืม ค่ะ
คราวนี้ค่ะผู้สื่อข่าวถามอีกคุณอรพันธ์ผู้ฟังถามว่าความเห็นต่อสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้โดยเฉพาะกรณีที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินถูกสมาชิกวุฒิสภาจำนวน สี่สิบ คนเข้าชื่อยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีหลังจากมีการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานมาเป็นรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางด้านของนายเฉลิมชัยบอกว่ากรณีนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญว่าจะพิจารณาเรื่องนี้ยังไงแต่หากผลการวินิจฉัยเป็นไปในทางลบก็คงจะต้องมีการมาพูดคุยกันใหม่ในรัฐบาลเพราะว่าประเทศไทยต้องมีนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่บริหารประเทศแต่ว่าหากผลการวินิจฉัยเป็นไปในทางบวกแล้วแล้วก็ก็อยู่ที่ผู้บริหารของพรรคเพื่อไทยแล้วค่ะว่าจะตัดสินใจอย่างไรต่อไปค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังได้กล่าวถึงความเห็นกรณีขออภัยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้กล่าวถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถูกอัยการสูงสุดสั่งฟ้องในความผิดคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองบอกนะคะว่าผลจะเป็นอย่างไรเนี่ยขึ้นอยู่ที่ศาลจะพิจารณาพร้อมกล่าวทิ้งท้ายฝากถึงสื่อมวลชนประชาชนและนักวิเคราะห์ข่าวด้วยนะคะว่าขออย่าคิดว่าประชาธิปัตย์เนี่ยอยากจะเป็นรัฐบาลอย่างเดียวนะและก็ย้ำขอให้เลิกคิดว่าประชาธิปัตย์เป็นพรรคสำรองได้แล้วเพราะการเป็นพรรคการเมืองเนี่ยต้องมีความพร้อมทั้งการเป็นรัฐบาลและฝ่ายค้านช่วงนี้มีเสียงของนายเฉลิมชัยไปรับฟังกันค่ะ
ผมว่าอย่างนี้นะครับว่าท่านเนี่ยท่านถูกสั่งฟ้องก่อนจากท่านอัยการสูงสุดท่านก่อนนะก่อนก่อนที่ท่านจะเดินทางเข้าประเทศเนี่ยเพราะฉะนั้นผมว่าโดย โดยธรรมเนียมปฏิบัติหรือโดยวิธีการต่างๆเนี่ยผมคาดการณ์เนี่ยเริ่มต้นแล้วครับว่าท่านอัยการสูงสุดท่านนี้ต้องฟ้องนะครับเพราะว่าท่านคงไม่ไปพลิก คำวินิจฉัยของท่านอัยการสูงสุดท่านก่อนๆหรอกครับนะนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของหลักกฎหมาย แต่ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับอยู่ที่ศาลนะครับอย่าคิดว่าเราอยากจะเป็นรัฐบาลอย่างเดียวไม่ใช่หรอกครับนะช่วยผมเคยฝากผู้สื่อข่าวหลายสำนักแล้วว่าช่วยบอกไปถึงพี่น้องประชาชนแล้วก็นักวิเคราะห์ข่าวทั้งหลายครับว่า เลิกคิดว่าประชาธิปัตย์เป็นพรรคสำรองได้แล้วครับแต่ว่าการที่เป็นพรรคการเมืองเนี่ยมันต้องพร้อมทั้งจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านนะครับ เราต้องคิดอย่างนั้นไม่มีพรรคไหนหรอกครับประกาศออกมาเพื่อเป็นรัฐบาลอย่างเดียวแล้วได้เป็นหรือไม่มีพรรคการเมืองไหนหรอกครับที่บอกว่าตั้งมาเพื่อเป็นฝ่ายค้านอย่างเดียวไม่มีครับไม่มีไม่ใช่ประเทศไทยในโลกก็ไม่มีครับ
ในสัญญาต่อไปเนี่ยกับก้าวไกลเราเราก็ยังผูกกันแน่นอยู่ไหมคะ
วันนี้เราทำหน้าที่ฝ่ายค้านด้วยกันนะครับแต่เรื่องของการทำงานอย่างอื่นเนี่ยอยู่ที่หลักการและอุดมการณ์นะครับถ้าส่วนไหนที่เราไปกันได้เราก็ทำงานได้กับทุกพรรคนะครับ ถ้าส่วนไหนที่ไปกันได้เราทำงานได้ส่วนไหนไปกันไม่ได้เราก็ทำงานกันไม่ได้แค่นั้นนะครับ
คราวนี้ค่ะมาติดตามความคืบหน้าเรื่องของการศึกษาแนวทางทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ กันบ้าง โดยโฆษกคณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามตินะคะ คุณนิกรจำนงก็พูดถึงความคืบหน้าของการพิจารณาร่างกฎหมายประชามติฉบับของคณะรัฐมนตรีค่ะ บอกว่าขณะนี้เองเนี่ยครม.ให้ความเห็นชอบในหลักการไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการส่งร่างฉบับนี้ให้ทางวิปรัฐบาลพิจารณา โดยจะส่งให้ในวันที่ หก มิถุนายนนี้ เวลา สิบโมงครึ่ง ทางวิปรัฐบาลก็จะได้พูดคุยกัน จากนั้นเนี่ยหากผ่านความเห็นชอบจากวิปรัฐบาลแล้วเนี่ยก็จะส่งร่างฉบับนี้กลับมาที่ครม.โดยครม.จะพิจารณาอีกครั้งในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนจากนั้นครม.ก็จะขอความเห็นชอบในการบรรจุร่างฉบับนี้เข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมร่วมของรัฐสภาในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ด้วย พร้อมกับร่างฉบับที่มีอยู่แล้ว สอง ฉบับ มีการเสนอมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณอรพันธ์ผู้ฟังสำหรับร่างประชามติก็คือเสนอจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลก็จะได้รวมพิจารณารวดเดียวพร้อมกันเลยซึ่งขั้นตอนภายหลังการจัดทำร่างกฎหมายประชามติแล้วเสร็จตามมติครม.ทางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการก็จะต้องรอวุฒิสภาชุดใหม่พิจารณาก่อนจะเสนอทูลเกล้าต่อไป ซึ่งหลังจากที่ทางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้เชิญกกต.รวมถึงสำนักงบประมาณมาคุยกันเป็นเรื่องของการกำหนดวันที่จะทำประชามตินะคุณอรพันธ์ผู้ฟัง
ค่ะ
ซึ่งก็จะต้องขึ้นอยู่กับว่ากฎหมายนั้นกำหนดไว้ยังไงฉบับเดิมเนี่ยบอกว่าก็ใช้เวลา เก้าสิบ วันแต่ว่าไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแต่ว่าร่างฉบับใหม่ทางคุณนิกรก็บอกว่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะใช้เวลาพิจารณากี่วันโดยนายกจะเป็นผู้ประกาศนะคะเพราะว่าการทำประชามติในครั้งนี้ก็ดำเนินการในนามของรัฐบาลซึ่งตนเองเนี่ยก็คาดว่าไม่เกินไม่น่าจะเกินปลายปีนี้ก็จะได้ทำประชามติค่ะ
ค่ะ ทีนี้มาดูความคืบหน้าร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมกันหน่อยคุณผู้ฟังคุณทัดดาวคะ ซึ่งเตรียมเข้าสู่ที่ประชุมของวุฒิสภาวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะคะ โดยทางสวปิยฉัตรซึ่งก็เป็นหนึ่งในกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศเนี่ยมั่นใจนะคะว่ากฎหมายนี้จะทันบังคับใช้ในปีนี้แน่นอน ก็เป็นการให้สัมภาษณ์จากทางนางสาวปิยฉัตรวันเฉลิมสมาชิกวุฒิสภาในฐานะที่เป็นกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้นะคะ ได้กล่าวถึงความคืบหน้าในการพิจารณาร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม ระบุนะคะว่าคณะกรรมาธิการพิจารณาครบหมดแล้วทั้ง หกสิบเก้า มาตรา ซึ่งในชั้นกรรมาธิการไม่ได้มีการแก้ไขมาตราใด และมีผู้แปรยติเพียงสองคน ก็คือพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรค่ะ ที่มีการเสนอแปรยติขอให้กฎหมายมีผลบังคับใช้วันถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ส่วนพลเอกวรพงษ์สง่าเนตร ผู้ขอแปรยติแก้ไขถ้อยคำเพียงเล็กน้อย ก็ไม่ได้ทำให้สาระสำคัญหายไปโดยกรรมาธิการส่วนใหญ่ยังเห็นนะคะว่าควรบังคับใช้หลังจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นับจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เนื่องด้วยเป็นช่วงเวลาที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยได้มีเวลาเตรียมการค่ะ ทั้งการเตรียมทะเบียนสมรสที่จะใช้ การออกระเบียบให้สอดคล้องกับหลักศาสนาของเจ้าหน้าที่ที่เป็นมุสลิม เพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติหน้าที่นะคะ สำหรับกรอบระยะเวลาการพิจารณาร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ย เบื้องต้นจะมีการบรรจุระเบียบวาระในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ ก็เรียกได้ว่าเปิดสมัยประชุมวิสามัญรัฐสภาเนี่ย ก็คาดว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ก็จะเข้าสู่ที่ประชุมวุฒิสภานะคะ เพื่อที่จะได้พิจารณา ซึ่งในประเด็นที่มีการแปรยติก็จะได้ให้ที่ประชุมลงมติชี้ขาดด้วย มั่นใจว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะพร้อมบังคับใช้ภายในปีนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะมาปิดท้ายเรื่องของการทำงานของคณะกรรมาธิการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็เป็นในส่วนของรองประธานกรรมาธิการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรนายจุลพงษ์อยู่เกตค่ะออกมาแถลงข่าวเรียกร้องไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ก็คือนายมาริศเสงี่ยมพงศ์ขอให้แสดงวิสัยทัศน์ต่อประชาชนรวมถึงแสดงจุดยืนต่อสี่สถานการณ์ต่างประเทศที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาผลประโยชน์ในเวทีโลกการวางตัวในระดับภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกแล้วก็ยังมีการจัดการปัญหาและผลกระทบต่อสถานการณ์ในเมียนมาและเขตแดนกับกัมพูชาพร้อมกับขอให้แสดงวิสัยทัศน์การค้าระหว่างประเทศภายใต้เงื่อนไขใหม่ของโลกด้วย โดยนายจุลพงศ์บอกว่าในอดีตเนี่ยงานการต่างประเทศมักจะถูกมองว่าเป็นงานของภาครัฐเท่านั้นไม่เกี่ยวกับประชาชนแต่ว่าปัจจุบันมันต่างกันความเคลื่อนไหวเรื่องการต่างประเทศหลายเรื่องกระทบโดยตรงกับคนไทยการต่างประเทศจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวของคนไทยอีกต่อไปแล้วนอกจากนี้กิจการต่างประเทศที่มีมติเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศเองบางเรื่องอาจจะอยู่ในชั้นความลับแต่ว่าการแสดงวิสัยทัศน์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่เพื่อให้ประชาชนรับทราบนั้นก็ไม่ควรจะเป็นความลับต่อประชาชนโดยเฉพาะนักธุรกิจไทยที่ค้าขายกับต่างประเทศต้องการที่จะรับรู้ว่ารัฐมนตรีคนใหม่นี้จะนำทิศทางเรื่องของการต่างประเทศของไทยไปในทิศทางใดเรามีเสียงบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวเรื่องนี้ไปฟังกันค่ะ
เรื่องแรกเลยที่ผมอยากจะแถลงต่อสื่อมวลชนคือขอเรียกร้องให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่แสดงวิสัยทัศน์การต่างประเทศต่อสาธารณะนะครับ ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์และการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมีความผันผวนเป็นอย่างมาก สภาพัฒน์เองได้แถลงเมื่อเร็วๆนี้นะครับ โดยยกเอาผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์มาเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตในไตรมาสแรกของปีนี้เพียง หนึ่งจุดห้า จี ดี พี เท่านั้น ซึ่งต่ำสุดในอาเซียน ผมในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ จึงขอเรียกร้องให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ แสดงวิสัยทัศน์ด้านการต่างประเทศของไทย ภายใต้การบริหารของท่านให้ประชาชนได้ทราบในสี่เรื่องดังต่อไปนี้ เรื่องที่หนึ่ง ภายใต้สถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์และการแข่งขันของประเทศมหาอำนาจ ผมจึงขอเรียกร้องให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ แสดงวิสัยทัศน์ของท่านต่อสาธารณชนว่า ประเทศไทยมีผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมอะไรที่ต้องรักษาบนเวทีโลกและเวทีในเอเชีย ไม่ใช่เพียงแต่อาเซียนเท่านั้นนะครับ ข้อที่สองคือในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ผมขอเรียกร้องให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนใหม่ แสดงวิสัยทัศน์ในการวางตำแหน่งของจุดยืนด้านความสัมพันธ์ของประเทศไทยกับจีนสหรัฐและอาเซียนว่ามีเป็นเช่นใด เรื่องที่สามผมขอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนใหม่มีแสดงวิสัยทัศน์ ต่อสาธารณชนในสองเรื่องต่อไปนี้ เรื่องแรกคือการแก้ปัญหาที่ไทยได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การสู้รบในเมียนมาที่รุนแรงขึ้นทุกวัน และปัญหาการหลั่งไหลของผู้หลบภัยจากการสู้รบในเมียนมาเข้ามาในประเทศไทย นอกจากนี้ท่านมีนโยบายอย่างไรต่อมติอาเซียนที่สนับสนุนให้ไทยจัดตั้งระเบียงมนุษยธรรมตามแนวชายแดนไทยเมียนมา การเจรจากับกัมพูชาในเรื่องเขตแดนทางทะเล และการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลนะครับ ท่านมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินนโยบายต่างประเทศเช่นไร เรื่องที่สี่คือผมขอเรียกร้องให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนใหม่ แสดงวิสัยทัศน์และแนวทางการดำเนินงานของท่านในเรื่องการค้าระหว่างประเทศ ภายใต้เงื่อนไขใหม่ๆของโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขการค้าตามหลักสิทธิมนุษยชน หลักความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ และเงื่อนไขการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยกระทรวงต่างประเทศจะมีส่วนในการผลักดันให้ประเทศไทยต่อสู้กับการแข่งขันในเงื่อนไขเหล่านี้เช่นใดบ้าง
เอาละค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือรายการสถานีนิติบัญญัติที่เรานำมาฝากกัน ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น รวมไปถึงความคืบหน้าของร่างกฎหมายที่สำคัญที่นำมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้รับทราบนะคะ และสำหรับช่วงนี้ค่ะ หมดเวลาลงแล้ว แต่ว่ากลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้คุณทัดดาวทองอิ่ม และดิฉันอรพรรณขันทองคำ ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ